สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับเกม Tower Dominion เช่นเดิมนะครับผมก็จาก เอ่อรอบที่แล้วนะครับที่เราเล่นกันสามทางนะครับก็ไปงมจนผ่านนะครับกลายมาเป็นสี่ทางจนได้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า อ่าหัวใจหลักนะครับของเท่าที่เล่นมานะฮะหัวใจหลักของการเล่น อ่าเรียกไง จะให้ผ่านด่านได้นะครับก็ อยู่ที่ตัวซ่อมอะครับ ถ้าฐานซ่อมโผล่เมื่อไหร่โอกาสผ่านเราจะสูงมากเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนี่อะไรวะ Battle Front คืออะไรวะเนี่ย Entry Point หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อยิ่งมีทางเข้ามากเท่าไหร่ ก็จะ ยิ่งมีมอนเข้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับก็คือตอนนี้ครับผมมีทางเข้าเจ็ดทาง จะเจ็ดทางจะเจ็ดช่องเอาสักอย่าง อ่า Battle Front เหรอ มันจะมีทางเข้าหลักนะครับผมมางั้นปล่อยไปก่อน ผมต้องเอาอย่างแรกนะครับต้องเอา supply มาก่อนนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดนะครับอยากจะได้ ขั้นสุดท้ายนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แรกๆอาจจะโดนชนอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เพิ่มเลือดแล้วกับ damage นะฮะเอาครับผม ผมต้องพยายามเรียกว่าไงต้องพยายามปิดทางนะต้องพยายามลบทางเดิน ของ monster นะครับ ใช่ครับมันเป็นเอ่อเรียกว่าไงอะ เทคนิคหรือว่าเรียกคำว่าเทคนิคหรือว่าสิ่งที่ผมคิดแล้วกันว่า จะ ปิดทางนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ อันนี้เมื่อกี้เลือก buff ไอ้นี่นะครับดูแลนดอลมานะครับผมถ้าเกิดมีดูแลนดอลอันเดียวนะครับก็จะ buff กับฐานเรานะครับ เอาละครับนี่ครับปิดปิดทางแล้วครับอ่าดี ปิดไปหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือแค่ห้านะครับ Battle Front ก็เหลืออยู่แค่สองนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้มีศัตรูเข้าแค่สองทางเป็นหลักนะครับ อันนี้ได้สิบห้า damage นะครับแต่ว่า อ๋อมันไม่แตะด้วยมันลบให้ด้วย แต่นี้ดีนะครับ Marauder นะครับ แค่อันเดียวนะครับได้สองระยะกับยี่สิบ damage นะครับอันนี้ก็ ขอให้มาอีกรอบแล้วกันขอนี้ก่อนแล้วกันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลือดด้วย งั้นเราก็ปัก Marauder ไปหนึ่งอันนะครับผมเพื่อที่จะเอา ตามสูตรนะครับ ฐานหลักเราจะได้ option นะครับนี่ครับ ระยะเพิ่มอีกสองนะครับแล้วก็ damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตอนนี้ต้องพึ่งฐานหลักไปก่อนนะครับผมเนี่ยครับ อัดเลือดเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เปล่านะครับโอ้เปล่าจริงๆโล่งโล่งแบบโล่งเลยอะ เอาไว้หน้าแล้วกันเผื่อเอาอะไรปักไว้ตรงนี้ได้ ตอนนี้ยังต้านไหวอยู่นะครับผมยังยังโอเคอยู่ ถ้าเกิดมีวอลวูฟอันเดียวนะครับก็จะ ผลิตนะครับ recon ให้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้อย่างนี้ไปก่อน เออผมอยากได้อันนี้มากกว่าบังเกอร์นะฮะ ปิดทางเพิ่มไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเติมเติมแล้วกันนะขอดูนะอันไหนเหมาะสมสุด อันนี้แล้วกันนะเติมทางไปก่อนนะครับ อันนี้อัปเกรดได้แล้วครับสุดสุดทางแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างแทงน้ำกันนะครับมาอัปเกรดฐานหลักกันอีกทีหนึ่ง มาบัฟฐานนะครับนี่มาโผล่จริงๆด้วย งั้นเดี๋ยวผมเอานี่กันแทงน้ำนะครับ โอ้ยมันโผล่ ทางมันโผล่ เอาแทงน้ำนะครับมาปักไว้นะครับเพื่อที่จะอัปเกรดฐานฐานหลักนะครับ ฐานแม่เรา นี่มันแทงน้ำไปแหละ ไปครับผม น่าจะยังยันได้อยู่สบายๆนะตอนนี้ เพราะมีบัฟของมิลาเดอร์โผล่ขึ้นมานะฮะ เออเอาอะไรดีมันลดราคาอัปเกรดแต่แค่ wave นี้ไม่เอาเดี๋ยว หาเฮ้ยบังเกอร์ครับผมบังเกอร์ของดี ผมจะผมจะอยากลบตรงเนี้ยให้มันชนกันมากเลยนี่ไง อันเนี้ยครับลบ อ่าฮิวนะครับฮิวฮิวฐานฐานหลักนะครับฐานแม่ แต่เราต้องเอาอะไรปักครับอันนี้ ก็ได้นะ เพราะว่าจะซ่อม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบนะครับปักไว้ก่อนตรงนั้นไม่เป็นไร ใช้ไม่ใช้ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ เอาหลักๆไว้ก่อน เอาโอเคงั้นผลิตออกมานะครับแล้วก็อันนี้นะครับ ต่อไปเก้าร้อยนะครับ จริงมอนไม่สะกิดสะทกสะท้านอะไรสักหน่อยเลยล่ะ บังเกอร์โผล่อีกแล้วโอ้โหดีดีดี อันนี้ทางอะไรเอ่ย ผมจะลิงก์ไอ้พวกนี้ยังไงวะเนี่ยมันลิงก์ยากอะตอนเนี้ยคือมันไปไกลแล้วครับ ถ้าลิงก์ได้เนี่ยครับต้องโค้งอ้อมมาให้มันลิงก์กันนะฮะตอนนี้ อันนี้ยังถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ตอนนี้เท่ากับศัตรูมาหกทางแล้วนะ แต่ Battle Front มีแค่หนึ่งนะฮะ ได้เลิกสร้างบังเกอร์แล้วนะฮะ เอาบังเกอร์ปักไว้ตรงไหนดี ที่จะแบบว่ากันดีๆ ขอเลือกก่อนนะครับ เออนะ ผมจะไปแหมะไว้ตรงไหนดีวะ ผมอยากสร้าง ammo ด้วยอะ ammo ไปแปะกับ อันนี้แล้ว ตรงนี้ดีกว่าไหม ammo จะได้ buff ฐานหลักด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนแล้วเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยก่อน ยังกินเยอะยังกินเยอะ อ่าวอลวูฟมานะครับได้ติด buff ด้วยถ้าของออกนะครับ ติดไปอีกหนึ่งนะครับผมเหลือสี่แล้วดีจริงๆจะเดินอ้อมสักหน่อยนะครับบางตัว ตอนนี้ buff ตัวฐานพวกนี้ครับไม่ไม่โผล่เลยนะ โผล่มาแล้วครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มระยะหนึ่งต่อ Battlefront หนึ่งทางช่างมันดีครับผมไม่เป็นไรครับไม่สนอยู่แล้วเรื่อง Battlefront อันนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ plasma fence นะครับเอ่อโล่พลาสมาเอ้ยกำแพงพลาสมานะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเอ่อเดี๋ยวก่อนนะยังไงนะ คือตัวอะไรเดินผ่านก็แล้วแต่นะครับน่าจะโดนน่าจะเจ็บนะฮะ ammo ผมวางปักไว้ตรงนี้แล้วกัน มุดรูไว้ เดี๋ยวผมจะเอาบังเกอร์ขึ้นมาโยนไว้ข้างบนนะฮะ ตอนนี้ศัตรูวิ่งได้สี่ทางนะครับ มันดีตรงนี้ว่าผมไม่เจอตัว ตัวหลบอ่ะ อ๋อเพิ่มห้าต่อ หนึ่ง Battlefront นะครับแต่ว่ามันแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะมันน้อยนะ เฮ้ยอ่ะเอามาเอามาอย่างน้อยก็ยัง buff วะ อันนี้นะครับมันทางแยก มันเพิ่มเส้นทางมานะฮะ จากสี่เป็นห้าแล้วตอนนี้ จะเอา ต้องหันยังไงวะเนี่ยอันนี้หันอย่างนี้อันนี้หันอย่างนี้เหรอ ช่วยกันกันป้อมนะฮะ ปักไว้ก่อน ต่อไปจะอัพ ammo depot ต่อนะครับถ้าเกิดอัพวันนี้เต็มแล้ว ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอ่อสองร้อยห้าสิบ supply นะครับแต่ทุกป้อมลด damage ไม่เอาครับไม่ดีไม่ดี ดูแลนดอลผมมีหรือยังวะขอดูก่อนนะดูแลนดอลไม่มีนะครับเอาดูแลนดอลมาครับ เพื่อที่จะเป็น buff นะครับ เฮ้ยอันนี้ป้องกันได้ดีสวยเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะขออัพ ammo ก่อน เอา อันเนี้ยครับมันจะช่วยมันจะช่วยยิงนะครับแต่ว่านี่ดีกว่าโบนัสนะครับโบนัสนะครับผม อัพโบนัสอย่างเดียว เฮ้ย เอาระยะดีป่ะ เอาระยะดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูโอ้โหยิงรอบโลกแล้วมั้งเนี่ย ไปครับ โคตรโกงนะตอนเนี้ย ประเด็นหลักคือตอนนี้นะครับซ่อมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งอ่าได้เลือดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะดีมากเลย เนี่ยผมจะลิงก์ทางนี้นะฮะพยายามอยู่ หาตัวเลี้ยวเนี่ยจบเลย ตอนนี้มีตัวเข้าห้าทางนะครับ นี่ก่อน ช่วยกันยันหน่อย อืม รีโลลดราคาเออลดราคาดีกว่า มันจะมีแค่อย่างเดียวครับที่ต้องการ อย่างอื่นไม่ได้ต้องการเยอะครับ มันปิดไม่ได้แล้วอะโอ้โหมันเพิ่มทางผมอะ มันกวน อ่าครับอันนี้ช่วยยิงนะฮะ เดี๋ยวเอานี่วอลวูปักตรงนี้นะครับเอา buff มาก่อน วางเพื่อเอา buff นะครับตอนนี้ไม่ได้เอาอะไรเลย เพิ่ม damage แต่ลดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้นิดเดียวเอง อืมเดี๋ยวก่อนนะ จะเพิ่มร้อยทุกๆการปักไม่ต้องครับไม่จำเป็นนะตอนนี้ นี่ไง ผมลดพังนี้ได้แล้วเออเหลือห้าเหมือนเดิมครับ โอ้ยต้องหาทางโค้งตรงเนี้ยปิดอีกอะ อะไรครับนะ ลดระยะ ไม่เอาเดี๋ยวผมไม่ลดดีกว่า ให้มันช่วยยิงก่อน แต่อันเนี้ยมันยิงแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะงั้นอันนี้แล้วกันนะไปไปไป อันนี้ผมไม่ลดระยะนะครับผมให้มันช่วยยิง อันนี้เหรอ อ๋อผมไม่ได้วางพื้นศูนย์อยู่แล้วไม่เป็นไร นี่เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราอัพพันแปดนะครับเพื่อที่จะลด speed มอนเตอร์ เอ่ออันนี้ผมไม่เคยวางนะครับ Division Relay นะครับคืออะไร ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ Defender เอ็ม ไฟว์ นะครับผมเป็นประเภทปืนป้อม มันวางแล้วมันยังไงเอ่ย ขอดูนะครับผมมันครอบคลุมยังไงบ้าง พื้นที่นะฮะ การจู่โจม ผมอยากวางที่สูงอะแต่มันไม่มีที่สูงให้มันวางเลยอะ มันก็คือฐานเรียกไงบังเกอร์แหละ แต่ว่าต้องหาที่ให้มันวางดีๆหน่อย ให้มันวางแล้วมันคุ้มๆหน่อย ยังไม่คุ้มเลย ผมอยากได้ที่สูงๆมันไม่มีเลยวะ เกือบแล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วต้องเอาไอ้นี่ขึ้นมาแพลตฟอร์ม เออผมเอานี่ดีกว่าพลาสมาดีกว่า ครับพลาสมาผมได้แล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพลาสมาจะ ปักตรงไหน มันไม่มีอะไร เรียกว่าตอนนี้แล้วกัน <laughs> แล้วผมไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยตอนนี้ เดี๋ยวกันนะปล่อยปล่อยมันรันไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูพลาสมาก่อนว่าปักตรงไหนดี ตอนนี้ผมเห็นลายวิ่งแล้วมีอยู่ลายหนึ่ง หน้าหน้าเอาไปกันมากครับ โอเคครับปิดทางแล้ว คือลายวิ่งครับเส้นนี้ครับตามเมาส์ผมเลยเส้นเนี้ยมันจะเดินกันบ่อยฮะแต่ว่าดูก่อนนะครับ อันนี้ปิดทางตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะวิ่งตรงไหนต่อ ขอดูก่อน ผมไม่รู้มันจะติดว่าถ้าเกิดผมปักแล้วอะ มันจะเดินตามที่คิดหรือเปล่า หรือมันจะกวนตีน <laughs> หลบไปอีกทาง นะเอาวะ เดี๋ยวกันนะ ตรงไหนดิ คิดว่าน่าจะคุ้มสุดนะตรงนี้แล้วกัน น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ส่วนอันนี้ใช่ไหม มันคือแบ่งมันแบ่งซ้ายขวาครับผมแล้ว เอานี้แล้วกันเนาะ อันนี้มาครับมาช่วยกันฝั่งนี้ อืม อ่ะเราไม่ได้อยู่ใกล้บังเกอร์ครับ แล้วเราก็มาบัฟหันหลักกันดีกว่า เอาคนดีไหมเหลือปืนดีวะ เอาปืนมาช่วยยิงเลยเออคนไม่จำเป็นแล้วตอนนี้เพราะว่าคนมันวิ่งได้นะครับตอนนี้ไม่เป็นไร ก่อนนะดูก่อนนะว่าไหนยังไม่ได้อัพ ขออัพก่อน พันแปดนะครับโอเคพัน เฮ้ยเฮ้ย ดีดีดีครับพันว่าเฮ้ยแต่มันติดติดดับดับนะ ถือว่าโอเคไม่เป็นไรติดติดดับดับได้ เออถือว่ายังยอมรับได้อยู่ อันนี้เป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรงไปไหนนี่ให้มันเดินไปทางนู้นนะ อันนี้สุดแล้วนี่อันนี้เดี๋ยวอัพเพิ่มนะครับ อืม เพิ่มระยะครับ ยิงแรงขึ้นนะฮะ อันนี้แค่ reload เร็วไม่เอา อ่า นี่ครับ เออ ใช่ ถ้าเกิดใกล้ฐานแม่แล้ว มันจะซ่อมด้วย ดีดีลืมลืม อันนี้ต้องมาช่วยนะครับผม เพราะว่าเผื่อนะครับ เผื่อดวงไม่ดีครับ อยู่ดีโผล่มาตรงนี้ เจ๊งเลยนะฮะ ฝั่งนี้ ก่อนนะ ขอหาที่ดีๆให้บังเกอร์ผมก่อน ให้มันแบบช่วยงานได้เยอะหน่อย แต่อันเนี้ยน่า น่าปักนะครับ ตรงเนี้ย แถวเนี้ย เพราะว่ามันมีโอกาสสูงนะที่ มอนจะหลุดมาทางนี้ ขอดูก่อน มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่มอนมันจะหลุดมาทางเนี้ย นะ เอานี้ก่อนนะ อันนี้ไม่ได้อยู่ใกล้ฐานหลักนะครับ ไม่เป็นไร อ่า อันนี้แล้วกัน ผลิตคนจากป้อมนี้แล้วกัน เพราะว่า มันอยู่ไกลครับ ถ้าเกิดเราเอาอันนี้ไปก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ผมมาเอาแค่ ตัวซ่อมเฉยๆ ตัวซ่อมฐาน อันนี้มันจะดีมากเลยนะ ถ้า ผมต้องไปหาแพลตฟอร์มอันหนึ่งครับ คือถ้าผมได้แพลตฟอร์มอันหนึ่งคือ เฮ้ย เอ้า ทำไมมัน เอานี่แล้วกัน เออ อันนี้ครับ เฮ้ย มันเลี้ยวออกว่ะ ไอ้พวกนี้มันเลี้ยวมันไม่มีประโยชน์แล้ว ผมจะเอานี้เลี้ยวออกกัน ยืด ยืดเส้นทาง ยืดเส้นทางนะฮะ ให้มันรู้สึกว่ามันไกลขึ้นอีกหน่อย เออ แล้วก็เนี้ยครับ วางครับ เพื่อช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ่า ยิงให้ไกลขึ้นนะครับ โอเคครับ ไม่มีไอ้นี่เท่าไหร่นะ ไอ้ ป้อมพวกเนี้ยที่ ธรรมชาติเกิด <laughs> อะไรอย่างงี้ครับ โอเค ช่วย ช่วยกันฝั่งนู้นนิดนึง อันเนี้ยมันตียากมากเลยครับ อันเนี้ย พื้นที่มันดูยากมาก แต่ก็เอาฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้แล้วกัน ฝั่งนี้แล้วกัน ช่วย ช่วยฝั่งนี้ เออ เอา damage anti-air เหรอ damage มา ระยะหรือ damage ครับ เน้น damage อะ ระยะสามอีกร้อย damage มา มันมันเป็นป้อมเดี่ยวที่แบบว่าไอ้นี่มากเลย ดูค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ เดี๋ยวนะดูเรนดอลก็ไม่เอาอ่านี่แล้วกันนี่กันเอามาเป็นบัฟแล้วกันนะ ตอนนี้เวฟสามสิบห้าของผมนะครับ ได้ทางเพิ่ม ผมก็แปะแถวนี้แล้วครับให้มันเดินไกลๆเอ้ยมันซ่อมเพิ่มอีกแล้ว นั่นคือมันไม่มีอะไรที่มันมีประโยชน์ เอ้ยเดี๋ยวก่อน cancel มา อย่างดีนะมันเป็นมันเป็น cancel นะฮะโอเคงั้นปักไปช่างมัน เพื่อที่จะ ซ่อมฐานหลักเรานะครับ ตอนนี้คืออัดแล้วนะครับ อัดบังเกอร์ เพราะว่าตอนนี้ตังเหลือนะฮะเราต้องอัดบังเกอร์มาช่วยก่อน อันนี้นะผมปักตรงไหนดีวะ อันนี้ก็ดีนะช่างมันแล้วตอนนี้ครับปักไปอันนี้เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนนะมันทำอะไรได้บ้าง นี่ละกันทลายเกาะนะครับ ดีคอนไม่เอาแล้วพอ อืม ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ ป้อมอื่นนะครับมันจะ เรียกไง ยิง damage เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ความเร็วเพิ่มด้วย เอานี้ไปแล้วกันช่างมันไป ใหญ่กว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อรีเลย์ ถ้ามันอยู่ในพื้นที่สูงระดับสามนะครับมันจะสร้าง เออก็มันสร้างอ่ะมันจะสร้างไอ้ผลิตเงินให้เราแหละ เรียกว่าเงินแล้วกัน โอ้โหทางมันแบบว่า มันไม่สามารถแปะกันได้แล้วครับช่างมันครับเดี๋ยวผมหาที่สูงสามก่อน อ่ะนี่ครับปักให้แบบว่ามันผลิตไปเรื่อยๆแล้วกัน ทางนี้เริ่มเจาะเข้ามานะครับฝั่งฝั่งล่างนะฮะ แต่ยังถือว่าโอเคอยู่ยังยังยังไม่รุนแรงมากนะฝั่งล่าง เดี๋ยวผมหามุมก่อน ผมจะเอานี่ลงเพิ่มครับช่วยช่วยหน่อย ลงตรงนี้แล้วกันนะครับ เราก็บัฟฐานหลักไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอยู่ไกลไปนิดนึง มันเริ่มมีตัวล่องหนนะครับเดินทะลุมานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ดีแล้วตอนนี้ ต้องเดี๋ยวนะปัก ammo depot ให้ใครดีวะเนี่ย อันเนี้ยคุ้มมากแต่อันเนี้ยน่าจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้แล้วกัน โอ้โห <laughs> อยู่ในช่องอัปเกรดยากซะด้วย ต้อง buff อย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่มีชิปแล้วนะครับไม่มี tech ตอนนี้ตัวล่องหนเริ่มเป็นปัญหานะครับอ่าได้ scout พอดี กำลังบ่นเลย มาครับ scout มาปักครับผม เดี๋ยวก่อนนะ มันหลุดทางนี้เหมือนกัน นี่นะไหม ตรงไหนดีว่าครอบคลุมเยอะๆอันนี้แล้วกันครอบคลุมเยอะที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้แล้ว มันสูงขึ้นแค่อีกหนึ่งเองอะมันก็ได้ระยะเพิ่มอีกหนึ่ง หรือจะเอาเอาปืนดีกว่า อ๋อต้องไม่มีอะไรอยู่ใกล้นะครับมันถึงจะเพิ่มระยะได้อีก ไม่เป็นไรช่างมันครับ ฝั่งล่างยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้อง อันนี้แล้วกัน buff นะครับเอาเอา buff เพิ่ม เน้น buff ไปก่อนนะครับหกสิบ ปืนไฟนะฮะ ดักตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้อะลงไปก่อนฮะ อืม damage นะครับ ให้ห้าสิบนะครับ ทำไมลบความเร็วล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผม ผมต้องหาอะไรประเภทเจาะโล่มาไหม ไอ้แคนนอนเนี่ยมันยิงระยะโอ้โห ไกลไปไหมพี่ ดูดิ โอ้ระยะแบบ ยิงโคตรหวังผล อย่างไกลอ่ะ ปักตรงนี้ยิงตรงนู้น ก่อนนะขยับยังไงดีวะให้คุ้มๆนี่แหละคุ้มสุดแล้วมั้ง ไม่ได้อีกเอา ได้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  ผมก็เอ้า แพลตฟอร์มมีอันเดียวโอ้โห อันนี้คุ้มแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะคุ้มหรือเปล่าวะ ขอดูกันนะ อันเนี้ยคุ้มสุดแล้ววางเลย นี่ต้องอะไรอ่ะ อ๋ออยู่ไกลมี ladder ผมอยู่ไกลไม่เป็นไรเอาแท็บมา แต่จะยิงเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดมีป้อมอื่น อันนี้ได้ damage เพิ่มต่อ Battlefront หนึ่งนะครับก็มีแค่อันเดียว เพิ่มระยะอีกเหรอ จะเอา detect ไหมอะ แต่ได้สองร้อย damage เลยนะหนึ่งระยะเอ้ยหนึ่งบวกหนึ่งเป้าหมายแต่ระยะเพิ่มแปด เอามา โคตรไกลเลยโอ้โห ยิงข้ามโลกเลยนั่นน่ะ โอ้โหโดนตัวใหญ่เข้า แตกครับ นี่เลือด plasma fence นะครับก็ คือมันเพิ่ม building นะครับก็คือฐานทั้งหมดแหละ โดยตัวนี้เข้าทีเดียวแตกเลยครับผม โอ้โห ก็เหมือนเดิมนะครับ ถือซะว่าผ่านแล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันถึง wave สุดท้ายแล้วแล้วก็คือเรียกไงป้อมมันไม่พอนะตอนณที่เลือกมาทั้งหมดครับมัน ต้านไม่ไหวมันไม่มีป้อมเจาะเกาะนะครับมันมีตัวเกาะขึ้นมาก็เลย ดันเกาะมันไม่แตก เราแตกก่อน อ่าครับก็อันนี้นะครับ อาจจะเป็น เรียกว่าไงอะ เอเลดหรือเปล่าไม่รู้นะครับไว้เดี๋ยวมาดูกัน part หน้านะครับ แล้วคือตัวละครตัวนี้โกงสุดๆแล้ว <laughs> มันมีตัวเองอยู่บนป้อมแล้วมันทำให้ป้อม ฐานหลัก โกงขึ้นด้วย เอาละครับไว้เดี๋ยว part หน้ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะนะครับทุกคนเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม